กันมานานแล้วรู้จักกันนะก่อนเข้าวงการคุยกันเป็นเพื่อนมากกว่าค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่นะคะ
ชีวิตคนเราตั้งแต่เกิดก็ต้องอาศัยอาหารหล่อเลี้ยงร่างกายเพื่อการเจริญเติบโต อาหารเป็นปัจจัยหลักแต่อาหารเสริมก็ต้องมีไว้เติมสิ่งที่ขาดหายไป ไม่ว่าพืช ผัก ผลไม้ ย่อมมีสารอาหารที่แตกต่างกันไป ร่างกายคนเราต้องการอาหาร น้ำ และแร่ธาตุเพื่อช่วยสร้างเสริมอวัยวะทั้งภายในและภายนอก สำหรับคุณผู้หญิงปัญหาระบบภายในเกี่ยวกับมดลูกเป็นปัญหาตั้งแต่วัยเริ่มมีประจำเดือน วัยสาวรุ่น วัยทำงาน โดยเฉพาะวัยที่มีครอบครัวยิ่งทวีความรุนแรงหนักขึ้น ให้เราแก้อย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น และต่อเนื่องจนถึงวัยทอง ปัญหาที่ผู้หญิงอย่างเราๆจะต้องใส่ใจให้เป็นพิเศษนั่นคือระบบภายใน ประจำเดือนมาไม่ปกติ มดลูกหย่อน ช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นในช่องคลอด ติดเชื้อง่าย คันในช่องคลอด มีระดูขาว ปวดประจำเดือน มีซีสต์ในมดลูก มีพังผืด เสี่ยงต่อการเกิดเนื้องอก มะเร็งปากมดลูก ผู้ที่ตัดมดลูกหรือหญิงวัยหมดประจำเดือน มีลมเข้าออกเวลามีเพศสัมพันธ์ กล้ามเนื้อหย่อน หูรูดหย่อน เบ่งปัสสาวะไม่ออก ติดลูกยาก แท้งลูกง่าย ผิวไม่ลื่น ทาแป้งไม่ติด เกิดสิว กระฝ้า ผิวพรรณหมองคล้ำ ไม่มีสาบสาว ไม่มีเสน่ห์คอยดึงดูดเพศตรงข้าม B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อภายในคุณผู้หญิง ด้วยสรรพคุณที่โดดเด่น และส่วนประกอบสำคัญ คือ เห็ดหลินจือสกัด มีประโยชน์ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค ต้านมะเร็ง บำรุงตับ บำรุงสมอง และระบบประสาท นอกจากนี้ยังช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายได้ดีอีกด้วย ประโยชน์ของสารสกัดจากตังกุย เป็นสมุนไพรที่ทรงคุณค่าสำหรับสตรี เนื่องจากเป็นตัวยาที่มีผลต่อมดลูกโดยตรง คือมีสรรพคุณในการช่วยให้ประจำเดือนมาสม่ำเสมอ แก้ปวดประจำเดือน ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวปวดเมื่อยตามเนื้อตัว และเป็นยาระบายท้องอ่อนๆ ประโยชน์ของเบต้ากลูแคนช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ และกระตุ้นการทำงานของเซลล์แลงเกอร์ฮาน ซึ่งเป็นเซลล์ที่มีหน้าที่นำเสนอสิ่งแปลกปลอมให้แก่เซลล์มาโครฟาจ โดยกระบวนการเหล่านี้จะมีผลทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสลดริ้วรอย และชะลอความแก่ของเซลล์ผิวหนังให้ช้าลง ประโยชน์ของแอลกลูตาไทโอนช่วยเพิ่มให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น เกิดจากกระบวนการสร้างเมลานินของร่างกาย ซึ่งกลูตาไทโอนไปลดการสร้างโดยการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส และกระตุ้นให้สร้างฟีโอเมลานิน หรือสีขาวชมพูอ่อนๆมากกว่ายูเมลานิน ประโยชน์ของสารสกัดจากเปลือกสนช่วยลดปัญหาสีผิวที่คล้ำเกินไป เช่น การเกิดฝ้ากระ นอกจากนี้ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ และจะมีส่วนช่วยป้องกันอาการแดดเผาจากการได้รับแสงแดดมากเกินไป ประโยชน์ของสารสกัดจากขมิ้นชัน มีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E ที่เข้าสู่ร่างกาย แล้วจะทำงานพร้อมกันทั้ง 3 ตัว จึงมีผลทำให้ช่วยลดไขมันในตับ สมานแผลภายในกระเพาะอาหาร ช่วยย่อยอาหาร ทำความสะอาดให้ลำไส้ เปลี่ยนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อ ต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดมะเร็งตับ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับผิวหนังกำจัดเชื้อราที่ปนเปื้อนในอาหารที่กินเข้าไป แล้วสะสมในร่างกาย เตรียมก่อตัวเป็นเซลล์มะเร็ง ช่วยขับน้ำนมสำหรับสตรีหลังการคลอดบุตรได้ดี ช่วยลดการเกิดอนุมูลอิสระ ชะลอความชรา และช่วยป้องกันความเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง โรคหัวใจได้อีกด้วย B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 085-666-8347 084-099-9347 และ 084-938-1183
กลับมากันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะในรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบรกนี้เราขอเริ่มกันที่ภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวเปิดตัวกล้องตัวใหม่
ค่ะ
GoPro Hero 3 Plus นั่นเองค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นกล้องที่มีขนาดเล็กแล้วก็เบากว่าเดิมกว่า 20%มาพร้อมเลนส์ที่คมชัดขึ้น แล้วก็ยังมี 2 รุ่นด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Black Edition แล้วก็ Silver Edition ค่ะ และในงานนี้ค่ะ เราก็ได้หนุ่มหล่อมาดเข้มอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ยมาร่วมงานด้วย แล้วก็ได้พิธีกรสองพิธีกรคนเก่งอย่างหนุ่มภูริแล้วก็พี่เจี๊ยบโสภินภาเนี่ยมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานนี้ด้วยค่ะ เจอตัวหนุ่มเวียต้องเลยขอถามนะคะเพราะว่ามันมีข่าวมาว่าพระเอกนักบิดเนี่ยชอบหิ้วสาวกลับห้องหนุ่มเวียได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยจะว่ายังไงคะแล้วก็เครียดไหมกับข่าวแบบนี้ รวมไปถึงมีข่าวออกมาเยอะแบบนี้ส่งผลกระทบอะไรกับธุรกิจไหมเราไปฟังเขาตอบค่ะ
ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่า คือพวกเราไปกันเป็นกลุ่มแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ไปทำเพื่อสังคมเป็นส่วนใหญ่ เวลาเราขี่ไปเนี่ยอย่างล่าสุดผมก็ไปที่สิงห์บุรี ก็จะไปแบบหาของหาตังค์ไปให้แบบช่วยๆน้องๆเขาอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วไปกันก็เป็นแบบไปกันเป็นครอบครัวมากกว่า ไม่ได้แบบเป็นพวกสิ่งนักบิดอะไรแบบอะไรขนาดนั้นนะครับ จริงๆไม่ค่อยนะเพราะว่าจริงๆเราไปเนี่ยเราชอบไปพักเป็นส่วนตัวมากกว่า แล้วก็เราก็จองที่พักแบบเป็น private อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยครับเราเน้นแบบแค่เราขี่ไปแล้วก็แบบสนุกแล้วอ่ะเราเน้นเก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทางมากกว่า คือปลายทางเราขอนั่งนั่งคุยกันแบบที่พักสบายๆจะแบบไม่ค่อยชอบเที่ยวต่ออะไรเงี้ยเพราะมันก็เหนื่อยนะ ผมว่าไม่ครับไม่หรอกเพราะว่าจริงๆข่าวมันก็ บางทีมันก็จริงบ้างไม่จริงบ้างแหละ ก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจ
ค่ะหนุ่มเวียก็ยืนยันอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าไม่ใช่แน่นอนค่ะเพราะว่าเวลาไปไหนกับไปต่างจังหวัดเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าไปกันเยอะไปกับแก๊งมอเตอร์ไซค์และที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เนี่ยทำงานเพื่อสังคมอย่างเดียวล่าสุดเนี่ยก็ไปสิงห์บุรีมาไปช่วยน้องๆที่สิงห์บุรีนั่นเองค่ะเครียดไหมกับข่าวนี้เขาบอกไม่เครียดเลยรวมไปถึงข่าวเสียๆเนี่ยเยอะมากในช่วงนี้เนี่ยส่งผลกระทบอะไรกับธุรกิจไหมเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่ะมาที่สาวสวยอย่างคุณเจี๊ยบโสภิตภากันบ้างนะคะงานนี้ก็มารับหน้าที่เป็นพิธีกรภายในงานด้วยนะคะเจอตัวสาวเจี๊ยบในงานนี้ก็ต้องขออัปเดตเกี่ยวกับอาการป่วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะแล้วก็ถามถึงประเด็นนะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสาวเจี๊ยบออกมาบอกว่ากำลังจะเป็นผู้จัดละครแล้วก็ดึงหนุ่มโตโน่นะคะมาเป็นหนึ่งในนักแสดงของละครที่เธอจัดแต่ว่าณวันนี้เนี่ยโดนโตโน่เนี่ยโดนถอดถอนออกเนี่ยสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าข่าวของโตโน่ใช่ไหมคะแล้วเนี่ยโตโน่เนี่ยรู้ข่าวแล้วว่าตัวเองโดนถอดเนี่ยรู้สึกเสียใจกับข่าวนี้ไหมคะผู้ใหญ่มีเรียกเข้าไปคุยบ้างไหมกับการปล่อยข่าวที่ออกไปนะคะแล้วก็อนาคตเนี่ยจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับโตโน่อีกไหมนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเจี๊ยบเขาตอบค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนั้นก็เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเป็นหนักเนาะวันนั้นที่เจอพี่ๆนักข่าววันรุ่งขึ้นแบบทรุดแบบว่าไข้ขึ้นสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นค่อนข้างหนักเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ฉีดยาทุกวันเพราะจะต้องไปกับ SK2 ที่เมืองนอกเนาะ แล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หายค่ะ ไม่เกี่ยวเลยค่ะ ก็จริงๆต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยโตโน่เขามีละครอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเขายังถ่ายทำไม่จบแล้วละครเจี๊ยบเนี่ยมันเร่งด่วนต้องเปิดกล้องด่วนมากอะนะคะ แล้วเขาเรียกคิวไม่ได้ แล้วเราต้องเปิดกล้องแล้วมันแบบมันหละเหลื่อมกันตั้ง1 เดือนอ่ะ ก็เลยจำเป็นค่ะ จริงๆแล้วพูดคุยกันดีนะคะ happy กันไม่ได้มีอะไรเลยค่ะไม่เสียใจค่ะ เพราะว่าคิดว่าวันหนึ่งนะคะเป็นรุ่นน้องในบริษัทก็ต้องได้มาร่วมงานกันแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องที่เขาจะมีแฟนอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวเนอะจริงๆ แต่เขาก็ยังน่ารักก็ยังพูดคุยกันเหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรเลย จริงๆไม่ได้เป็นการถอดหรอกค่ะ คือเขาตอนนั้นเขาต้องเห็นใจเพราะเขาทำงานอยู่หลายอย่างจริง ๆ แล้วก็ละครเรามันเร่งมากเพราะว่าเจี๊ยบถ่ายละครเรื่องนี้แค่ 2 เดือนนะ ก็จะ on air เดือนหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่มีเวลาที่จะมาตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราไม่ได้คุยอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าพอเราจะเริ่มทำงานก็ต้อง move on แล้วก็ทำเลยค่ะ คุยกันตลอดค่ะ ก็ไม่มีอะไรเขาก็บอกอยากเล่นอยากเล่นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็อยากเล่นเพราะว่าจริงๆในบริษัทเรานะจะบอกว่าโชคดีไม่มีใครที่มีปัญหาอะไรกันเลย ทุกคนรักกันค่ะมีความสุขกันดี
ก็อย่างที่สาวเจี๊ยบเธอบอกแหละค่ะว่าช่วงหนึ่งเนี่ยเธอเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ค่ะก็เรียกว่าตอนนั้นเนี่ยทรุดโทรมมากเลยทีเดียวนะต้องนอนให้น้ำเกลือแล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยหลายวัน
อืมค่ะ อืม
ฉีดยาทุกวันเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้หายดีแล้วนะคะปกติดีก็เลยกลับมาทำงานเหมือนเดิมค่ะส่วนกรณีที่บอกว่าโตโน่เนี่ยถูกถอดออกจากละครนะของสาวเจี๊ยบเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับข่าวที่โตโน่เนี่ยมีก่อนหน้านี้นะเป็นเพราะว่าโตโน่เนี่ยมีละครที่ถ่ายทำอยู่แล้วทำให้คิวไม่มีมากกว่าค่ะถามว่านะโตโน่เสียใจไหมกับข่าวที่ออกมาเขาบอกว่าไม่นะคะก็ยังคุยกันปกติเหมือนเดิมไม่เห็นน้องจะมีอาการว่าเสียใจเลยนะคะผู้ใหญ่คุยกันบ้างหรือเปล่ากับข่าวที่ออกไปเขาบอกว่าไม่ได้คุยกันค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างฝ่ายเนี่ยต้องรีบทำงานค่ะสุดท้ายอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าแน่นอนค่ะนะคะต้องมีโอกาสได้ร่วมงานแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามชมแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายวันนี้กับข่าวของหนุ่มภูริหิรัญพฤกษ์ค่ะเจอตัวก็ต้องขอถามเหมือนเดิมเลยค่ะว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะมีน้องสักทีตอนนี้เนี่ยพร้อมหรือยังคะแล้วก็รู้สึกกดดันไหมเพราะว่าเวลาเจอกันทีไรก็ต้องถามถึงเรื่องมีน้องทุกทีแล้วก็รวมไปถึงธุรกิจเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีธุรกิจอะไรบ้างที่กำลังทำอยู่เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ ยังไม่ท้องครับ พี่ถามผมทุก5วันนะครับ ถ้ารู้ผมจะบอกเลยฮะ ถ้ารู้ผมจะต้องแจ้งแหละครับ แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้มี เหตุการณ์อะไรที่บ่งบอกว่าท้องครับ ยังไม่ได้ลุ้นกันเลยครับ เพราะว่าเพิ่งไปปลายกันมาก็ไปทำงานนะครับ ก็ยุ่งอยู่กับแต่กับเรื่องงานกันทั้งสองคนก็เลยยังไม่ได้มาติดตามว่าเป็นยังไง ก็กดดันก็พวกพี่ถามผมนี่แหละครับ นะฮะก็คิดว่าเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ก็ปีหน้าน่าจะต้องรู้เรื่องแล้วล่ะครับ ธุรกิจตอนนี้ก็มีที่ปายครับภูริปายวิลล่าก็เราก็โครงการใหม่ก็ใกล้จะเปิดแล้วตอนนี้แต่ว่าห้องพักก็ยังเปิดบริการเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเผื่อลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อไปได้ แล้วก็มีคอนโดครับ ผมกำลังทำโปรเจกต์คอนโดที่ภูเก็ต ก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งครับจะมาเปิดตัวกัน ก็จริง ๆ ก็ลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะครับครับหลายล้าน ก็ดีครับมีคนเป็นเพื่อนๆช่วยกันจองไปได้ หลายสิบห้องแล้วครับ
ค่ะหนุ่มภูริก็บอกว่าแอนเนี่ยยังไม่ท้องครับรอืก่อนค่ะพอถามว่ากดดันไหมเขาบอกนิดหน่อยแต่ปีหน้าเนี่ยรู้เรื่องแน่นอนจะมีหรือไม่มีค่ะส่วนเรื่องของธุรกิจตอนนี้เนี่ยทำรีสอร์ทที่ปายค่ะแล้วก็กำลังจะเปิดโครงการใหม่ด้วยส่วนเร็วๆนี้เนี่ยก็กำลังจะเปิดคอนโดมิเนียมที่ภูเก็ตพอถามว่าลงทุนไปเยอะไหมเขาบอกว่าลงทุนเยอะค่ะแต่ว่า
ค่ะ อ ม ค่ะ ค่ะ
feedback ที่ตอบรับกลับมาเนี่ยดีมากๆเลย
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักนะวงการบันเทิงที่หลายคนเนี่ยลุ้นอยากให้มีทายาทสักทีเพราะว่านะเพื่อนๆในวงการก็มีกันไปหมดแล้วก็เหลือแต่คู่เขาคือภูริกับแอนแล้วก็สาวแป้งก็เหมือนกันเนาะรอลุ้นแล้วกันค่ะสำหรับปีหน้าภูริบอกว่าจะเตรียมยิงประตูแล้วนะแต่ว่าวันนี้เวลาของคุยข่าวบันเทิงหมดลงแล้วค่ะก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณสำหรับน้ำผลิตภัณฑ์
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
B1 ค่ะ
เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ B1 เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะแล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่าหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะคะที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ